สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง ผู้รักในการเลี้ยงงัวทุกคนทุกท่านนะครับผม เนาะสำหรับเช้านี้นะครับบ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือ คำใหญ่นะครับ บ้านคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ มาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับหมอกยามมื้อเช้า นะครับพี่น้องครับ งัวควายก็ถือว่าหลายนะครับ สำหรับผู้ใดจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอังคารกับวันเสาร์นะครับพี่น้องครับ เปิดทุกวันอังคารและวันเสาร์ งัวก็หลายพอสมควรนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดบ่ทันรู้นะครับผม ว่าตลาดตั้งอยู่หม้องใดนะครับ เข้าใน จี พี เอส นะครับเพิ่นปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่ เพิ่นปักหมุดไว้ในให้ จี พี เอส เรียบร้อยนะครับผม ผู้ใดไปมาบ่ถูกจั่งใดก็เข้าไปใน จี พี เอส พิมพ์ว่าตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กขึ้นเลยนะครับ นำพาพี่นำพาน้องเขามาซื้อมาขายนะครับผม เดี๋ยวมาชมตัวแรกแห่งมันก็พอแล้วเบิ่ง เอาได้มาตัวพอมื้อนี้
ได้มาคู่นี่แหละล่ะ
ได้มาคู่นี้เนาะ
อืม
เอาหลายปานใดครับพอตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสอง
เจ็ดหมื่นสองพันบาทนะครับ
แม่น
เป็นงัวหัวโล้นเนาะพ่อเนาะ
เอาโลน
โล้นธรรมชาติหรือแต่งเขาพ่อ
แตงอยู่แตงอยู่แตงจะหน่อย
แต่งเขาแตะหน่อยเนาะ
แม่น
เอาเป็นงัวหัวโล้นแต่งเขามาแต่น้อยนะครับผม
อืม
เจ็ดหมื่นสองพันบาท ลูกสาวพ่อใดพ่อ มีใบเกิดบ่
ห้าสองศูนย์
ลูกสาว เอช เค ห้าสองศูนย์ งามๆนะครับพี่น้องครับ เจ็ดหมื่นสองพันบาท
เปิดไว้ซื้อดอกราคาขายก็มีกันอยู่
เอาพ่อเราเปิดไว้ซื้อเปิดไว้ให้ต่อเนาะพ่อเนาะ
เปิดไว้ให้ต่อ
เอาตำหนิมีบ่ครับพ่อ
บ่มีหยังจักแนว
ตำหนิไม่มีนะครับผมสีแดงเม็ดบักขามเลยนะครับพี่น้องครับ ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ประมาณร้อยสี่สิบบวกผสมไปพ่อ
ยังยัง
ยังบ่ทันผสมเนาะ
สมแล้วตัวนี้
อ่ะยังบ่ทันผสมนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวหัวโล้นนำพ่อเราไปเลี้ยงนะครับนี่แหละครับหน้างามๆนิสัยเชื่องๆนะครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับผู้อยู่ต่างประเทศนะครับข้างไข่ในงัวงามนะครับ ซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงนะครับกลับมาก็
ใจว่าเอาไหม
มีงัวขาย
ใจให้กับลูกกับปันนั้นป้ามึงตีกูเรียกจนตายตี
นะครับผม มี แนวได้แล้วครับพี่น้องครับเอาเงินหลายๆก็ซื้อเก็บไว้เนี่ยก็ดีนะครับผม
อยู่น้ำนั่นล่ะ เมียนไปเที่ยว
สำหรับผู้พี่น้องผู้ไปหาเงินมันหมานนะครับผม
กรุงเทพพูดแล้ว
เจ็ดหมื่นสองพันบาทนะครับตำนี้ไม่มีประกันนะพ่อเนาะ
บ่บอกมันไปอยู่คนกับกัน
เอาตัวนี้จักบาทพ่อป่ะนี่
ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดสิบเก้า
ทับแล้ว
ผสมได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้เดือน หกมื้อ
ได้เดือนกับหกมื้อเอาผ่านรอบกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
เดือนหกมื้อ รอบกว่า
ผ่านรอบกว่าๆสิเข้ารอบสองนะครับ ส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวสายกระทบนะครับข้อไล่ๆนะครับพี่น้องข้อไล่สายบอยนะครับผม ผสมพอได้ไหมพ่อในท้อง
เอาขวด
ผสมออกฟอร์ด
ออกขวดมีใบมีหลอดเบิด
ออกฟอร์ดนะครับพี่น้องครับใบเบอร์หลอดครบนะครับผมพอพันน้ำเขา ของมิตรเชียงยืนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มาอยู่กับเสี่ยตูโชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ยืนเหยียดยืนงามดีขนาดนะครับพี่น้องครับ เข่าหางดีนะครับเข่าหางเล็กประทัดหลังสวยนะครับนอตั้งขาตรงหลังล่องนะครับผม ลักษณะเด่นๆเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะพ่อเนาะ เอาว่าว่าหอตะผสมเทียเรียกนะพ่อตัวนี้
สมที่แรก
ผสมเทียเรียกเลยนะครับโอ้ติดถ่วงมาเป็นงัวเงินแสนครับพี่น้องครับ ยืนยกยืนงามดีขนาดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
สี่หกศูนย์หนึ่ง
สี่หกศูนย์หนึ่งนะครับผมพ่อยังครับ
ว่าสุปันอยู่ห้วยเม็กเนาะเนี่ย
พ่อสุปันอยู่ห้วยเม็กเนาะหรือว่าอยากเข้ามาชมตัวจริงเข้ามาได้เนาะพ่อเนาะ
เข้ามาเลย
เอาเข้ามาชมตัวจริงว่ามันสิคือในปกในกล่องว่าเอบ่นะครับพี่น้องครับ เอาสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ มักแล้ว ว่าเบิ่งคักแล้วว่าซั่นเอาโทรมาจับมาจองก็พอเรามีรถส่งมาพร้อมเฮา
มีอยู่
เอามีรถพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม เอาเดี๋ยวบอยจะพายางเข้าไปข้างในนะครับพี่น้องครับ ยางเข้าไปชมเรื่อยๆนะครับบรรยากาศนะครับการซื้อขายต่อรองนะครับนี่แหละครับ
มามามาพี่ใส่กล้อง
เอา เดี๋ยวขอมาชมอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
พ่อเอารถลูกพ่อเอารถ
ไลฟ์วันไหนพ่อ
ฮะ
ไลฟ์วันไหนครับ
ห้องสี่สิบสี่
สี่หมื่นสี่พันบาทนะครับผมเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับ
เออ
สี่หมื่นสี่พันบาทนะครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับ
เออสามวันพัน อีกสามมือกับพันแล้ว
เอาผสมเราบ่พ่อแม่มัน
ผสมแล้วผสมแล้ว
ผสมใบหรือผสมโตพ่อ
ผสมใบครับผสมใบ
ผสมพ่อได้ไปพ่อในท้อง
ผสมอีกอันบักสติงเล่ครับ
เอาสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามิสเตอร์สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอาลูกสาวเพิ่นลูกหลอดหรือลูกโคมพ่อ
อันนี้ลูกทุ่ม
อันนี้ลูกโคมโตเนาะเป็นงัวแม่ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับสี่หมื่นสี่พันบาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยง
ต่อรองได้หลายบาทอยู่
นะครับ ต่อรองได้หลายอยู่ว่าซั่นพอแล้วว่านะครับโทรต่อรองเอานะครับเพื่อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับงบบ่หลายงบบ่สูงนะครับเมาก็พอเราไปเลี้ยงนะครับ แม่กับลูกแรกนะครับเป็นงัวลูกแรก เอานี่ล่ะ ตำหนิมีบ่พ่อ
บ่มีตำหนิหยังเลย สด
ประกันให้เนาะ
ประกันให้ทุกอย่าง
ประกันให้ซุอย่างนี่แหละครับโอ้หน้าตาเมียมันสดดีเนาะพ่อเนาะ คิงเมียสดเยี่ยมดีนะครับว่ามันสิติดอยู่บ่ครับพี่น้องครับ เอานี่แหละเดี๋ยววนเบิ่งมันถ่ายจักหน่อยนะครับผม
เบอร์โทร
ขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องประกันให้นะครับผม
กันให้
เอานี่แหละครับพี่น้องซื้อขายอยู่ตลาดเพิ่นก็ประกันให้กันล่ะครับ แล้วก็คุยกันให้มันชัดเจนนะครับพี่น้องครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ศูนย์สามแปดห้า
ศูนย์สามแปดห้า
สมปองฟาร์มหัวดง
สมปองฟาร์มหัวดง อยู่อำเภอใดพ่อ
ห้วยเม็กห้วยเม็ก
อยู่ห้วยเม็ก
บ้านหัวดงอำเภอห้วยเม็กครับ
เอาบ้านหัวดงอำเภอห้วยเม็กนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับโทรมาถามก่อนเด้อพี่น้องครับว่าอยู่ว่ายังยังบ่นะครับถ้ายังยังหรือว่าพอเราได้ตัวใหม่เข้ามาจังซี่ก็โทรมาจับมาจองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
ครับครับครับ
ให้อยู่แล้วครับบ่ต้องสี่หมื่น
เอาเรามาชมตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกตัวเมียนะครับ หลายมันได้พี่ เท่าไหร่ก็ สี่หมื่นห้าพันบาท หกหมื่นห้าพันบาทนะครับโอ้ยบอยว่าสิคุบอยู่ครับพี่น้องครับ เอาหกหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นงัวแม่ลูกนะครับลูกสีแดงเข้มเลยนะครับแม่กวากสีบักตาลสุกนะครับพี่น้องครับ แม่สูงหลายปานใดพี่ได้วัดไป เอาประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะ ร้อยสี่สิบกว่าๆได้นะครับนี่ครับบันไทยนะครับ ลูกสาวพ่อได้พี่ ลูกสาวโค้มโตเนาะ ได้อีกเดือนแล้วครับอายุเพิ่น หกเจ็ดเดือนบ่ แม่ท้องไป แม่ท้องอีกเดือนครับ แม่ท้องสี่เดือนประกันท้องนะครับพี่น้องครับ ซื้อสองได้สามเนาะพี่เนาะหกหมื่นห้าพันบาทนะครับซื้อสองได้สามนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็พี่เราไปเลี้ยงนะครับ ประกันท้องนะครับตรวจท้องไว้พี่ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววนมาเบิ่งเมียเพิ่นเล็กน้อยนะครับนี่แหละครับ หกหมื่นห้าพันบาทได้สามชีวิตครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พี่เราไปเลี้ยง ตำนี้มีบ่พี่ ตำนี้ไม่มี แม่ท้องพ่อได้ครับตอนนี้ เสื่องโค้มเหมือนกันเนาะ แม่ก็ท้องโค้มตัวคือกันนะครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับ แม่สีสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบนี่แหละครับพี่น้องจากบ่าวเอกกากาให้นะครับผม ก็ถือว่าสมส่วนนะครับพี่น้องครับ ตำหนิไม่มีนะครับ เอา มันการันตีให้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับราคายังต่อรองได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็ผีเราไปเลี้ยง เอา ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับพี่ ศูนย์แปดหก สองสามห้า เก้าเจ็ดศูนย์สามพี่ยังครับ พี่นุเนาะเอางวมาทางไหนพี่ของเรา อยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะเอาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ก็พี่เราไปเลี้ยงนะครับหรือว่าเบิ่งว่ามันคักแล้วนะครับโทรมาต่อรองราคาเอาครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกตัวแม่นะครับซื้อสองได้สามนะครับแม่ก็โค้มตัวได้สี่เดือนแล้วนะครับผม เอางามๆ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับที่ สนใจนะครับบ่อยก็ขอเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับ เพื่อผู้มักนะครับก็โทรมาต่อรองกับพี่เราเบิ่งนะครับผมโทรมาสอบถามรายละเอียดชัดให้มันเพิ่มเติมให้มันละเอียดก่อน ส่งกันนะครับผมเอาจังสิบ่ได้เกิดปัญหากันทีหลัง เอาไปชมตัวต่อไปครับพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอา ได้แม่งตัวไอ้มือนี่
วันนี้ได้มาหาตัวครับผมแม่ลูกสองโคมแล้วก็งัวสาวตัวนึงครับ
เอาแม่ลูกสองโคมงัวสาวตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งตัวเรียกเลยตัวนี้ยักบาทได้
งัวสาวหูกระทบครับผม
เอาเป็นแม่กระทบเนาะ
ครับผมงัวสาวใกล้ที่พร้อมผสมแล้วครับ อ่ายืนงามๆนี่ยกๆสง่า
โอ้ยนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบถึงสี่สิบห้านะครับผมสี่สิบห้าบวกอยู่หรอกคิดว่า
ย่างอยู่แล้วแหละครับร้อยสี่สิบนี่มันมันโค้งใหญ่นะครับพี่น้องครับประมาณร้อยสี่สิบห้าพุ่นละ
อ่าร้อยสี่สิบบวก หน้าก็งามๆบดๆครบเครื่องนะครับ
เอา ตีต่ำไว้เนาะ
อ่าครับผมเปิด
ตีต่ำไว้เลย
เปิดสี่สิบเจ็ดครับ
เปิดสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ
กับต่อรองราคาได้คือเก่าหรอครับ
อยากได้งัวหูกระทบยาวๆนะครับพี่น้องครับเป็นหู
เชื่องเชื่องนะครับจับปลายได้
โอ้
นิสัยดีนะครับเชื่อง
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เชื่องได้
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะพี่เนาะ
ครับผมห้องไว้สี่สิบเจ็ดแหละครับ
มีตำหนิบ่อย
ผมมีครับประกันตำนี้ครับ
ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้องหนอกตรงขาหนาเปี้ยเลยนะครับพี่น้องครับเอา
ประกันครับผม
นี่แหละครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงนะครับ
สีเข้มๆนะครับ ครับ
ของเขามีรถส่งอยู่ได้เนาะ
มีครับผม
เอามีรถส่งพร้อมนะครับพี่น้องโทรมาต่อราคาเอานะครับผม
ครับผมไม่ต้องห่วงกันคุยราคากันได้ส่งได้ครับผม
คุยราคากันได้ก็ส่งกันได้คือกันล่ะครับพี่น้องครับเอา
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ถ้ามันไกลก็ซอยค่าน้ำมันกันหน่อยเนาะ
ครับผมแมนครับ
เอา เดี๋ยวบอยให้เบิ่งรอบโตเพิ่นจักหน่อยนะครับผม โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องได้งัวตัวใหญ่ตัวยกปีไก่บ่ได้เด้ครับพี่น้อง ปีไก่บ่ได้การันตีได้ว่าบ่ได้นะครับผมเป็นงัวตัวห้าหมื่นกว่าเบิดนะครับผมมาปีนี้ก็ถือว่าโหลดลงจักหน่อยนะครับผม
ห้องเจ็ดพันครับ สี่เจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับโอ้ยหน้าสวยครับพี่น้องหน้าสวย นะครับตำหนิบ่มีว่าซั่นไอ้เราว่านะครับเบิ่งเล็บนะครับพี่น้อง สภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับ แข้งขาขึ้นดำหมดเลยนะครับผม ขึ้นดำหมด ว่าง่ายๆก็ใส่ถุงเท้านะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาท เอา สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็ผีเราไปเลี้ยงนะครับผม เพิ่นมาสองคมกับหนึ่งแม่สาวนะครับ นี่แหละครับบัตรทัดหลัง เบิ่งงามๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งโดนๆนะครับเทียผู้มักนะครับผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งในช่องบ่าวเอนี่เบิ่งละเอียดแล้วละโทรมาต่อแต่ราคานะครับผม เอาให้ได้ซื้อได้ขายกันนะครับผมงัวงามๆก็อยาก ถ่ายพี่น้องนะครับผมผู้มักนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับผม เอา เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปก็ไปเรานะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวมาชมแม่ลูกคมต่อไปของไอ้เรานะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกสาวเฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดมักสายหัวโล้นนะครับผมเพิ่นแต่งเขาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเบิ่งแม่ครับพี่น้อง แม่บ่ได้ใหญ่อลังการนี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าทรงลูกโอ้โห เกินตัวนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้อง เป็นหยังคือต้องซื้องัวแม่ลูก เป็นหยังคือต้องซื้องัวแม่ตัวซ้ำนี้นะครับ เบิ่งการทรงลูกใส่กันโลดครับดีหาทั้งตัวดีกว่าดีกว่างัว ซื้องัวท้องเจ็ดหมื่นทางตัวส่งลูกไปคนยองจีกสีก็มีนะครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วครับ
เมียสูงร้อยสามสิบกว่าหน่อยเนาะ
ครับร้อยสามสิบกว่า
แม่บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้ครับพี่น้อง
งัวลูกแรกครับผม
แต่ว่าลูกนี่หมอโอ้โห
แต่ว่าลูกนี่โพดแล้วครับ
เบิ่งแล้วครับพี่น้อง
แต่ลูกสาวเพิ่นนี่เก่งแห้ง
นี่ล่ะ เขาว่า
แข้งขาท้าย
เบิ่งน้ำเนื้อผานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เบิ่งน้ำเนื้อผาเอาเลย
กกหางใหญ่ๆเลยต้นโตยาวๆลูกสาวเพิ่นนี่มัน
นะครับ นี่ล่ะ ลูกสาวพ่อใดพี่
น่าจะเป็นพริกแดงมั้งครับตัวนี้
ลูกสาวพริกแดงเนาะ
ครับผมน่าจะพริกแดง
พริกแดงเอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ละ
น่าจะพริกแดง
ผลงานของเจ้าพริกแดงนะครับ แม่ขาวขาวลูกแดงบดนะครับ เอา
ผู้ใดสนใจก็ทักคุยได้เปิดห้าสิบเจ็ดครับ
แม่ลูกหาหมื่นเจ็ดเนาะพี่เนาะละ
ครับต่อได้คือกันครับ
ราคาแยกมีบ่
แยกกับมีครับผมลูกกับเปิดไว้สามห้า
ลูกสามหาแม่
ครับแม่กับเปิดไว้เศร้าเจ็ดนี่แหละครับ
แม่เศร้าเจ็ดนะครับ
ครับกันราคาแยกกับต่อได้คือกันครับ
เอา ถ้าแยกเพียงนี้พี่น้องเอาไปเบิดรถ
ครับผม ครับกับต่อได้คือเขา
นี่ละ ลูกสาวพริกแดงนะครับแต่งเขาไว้เรียบร้อยนะครับผม
ครับ
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องสายพันธุกรรมนะครับ บ่จำเป็นต้องแม่บอกแม่โตมโหฬารนะครับถ้าต้องโตสื่อแม่ม่าน คนสื่อแม่ม่านมาเป็นแสนนะครับ ออกลูกมาเป็นตัวผู้ผิดหวังนะครับพี่น้องขายสี่หมื่นห้าหมื่นก็มีนะครับขาดทุนทบครึ่งนะครับมองสินะครับพี่น้องครับ
อันนี้เรียวเห็นโตแล้ว
เอาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับต่อได้เนาะพี่เนาะ
แมนครับต่อรองได้ครับผม
ต่อได้ ตามนี้บ่มีกันเนาะ
บ่มีครับผมประกันเพื่อนครับ
ตามนี้ประกันประกันให้กันนะครับเอาเดี๋ยวข้อมูลไทย
อ่าโคมแม่ลูกโคมนี่ก็เปิดไว้ ห้าสิบห้าครับ
คมนี้ถือลงมาจักหน่อย
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าลูกก็ดีคือกันนะครับพี่น้องครับ
ลูกดีกันแต่บ่ได้ทำเขาตัวนี้
ลูกบ่ทันเฮ็ดเขา
ครับผมแต่ว่าลูกดีกันครับตัวนี้
นะครับ แต่คันพี่น้องว่า ราคามันสมอิหยังมันสมคุยกันได้นะครับ
ครับผม
ก็แต่งเขาให้ได้เนาะพี่เนาะ
อ่าอยากให้เฮ็ดเขาให้ก็เฮ็ดให้ได้ครับ
เอาเฮ็ดให้ได้
บ่ยากครับผม
นะครับ ว่าแต่ราคามัน
แมนครับ
ม่อนหูกันนี่แหละครับพี่น้องครับ
ลูกสาวเพิ่นก็สิ
<laughs> มองเดียวนี่แหละครับพี่น้องเอา
ครับผม
คันพี่น้องว่าแต่งเขาให้นำเนี่ยแต่งสวยแต่งหยังให้นำเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดให้นะครับพี่น้องครับ
แม่ลูก ได้คือกัน ได้คือกันบ่ยาก
แม่ก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะพี่เนาะ
ร้อยสามสิบบวกครับผมร้อยสามสิบบวกคือกันแหละครับ
เอาตีต่ำเลยตัวนี้
อ่าร้อยสามสิบกว่ากันนะครับ
เอา ตีต่ำๆร้อยสามสิบกว่านะครับ เป็นแม่ขาวบดนะครับพี่น้องครับลูกแดง ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็ผีเราไปเลี้ยง วันไทยสวยเด้อครับพี่น้อง วันไทยสวยโค่นหางใหญ่นะครับกกหางดีนะครับ แม่กับลูกแรกนะครับเป็นงัวลูกแรกนะครับผม เอาอยู่ของอีฟาร์มมีอีกหลายหน่อยเนาะ
มีหลายครับผมมีอีกหลายครับมาชมอยู่ฟาร์มอีกกันหลายครับผม
มีอีกหลายเลย นะครับ เอา
มักงัวทองมักงัวสาวน้อยมักงัวแม่ลูก มีมีสุยางแหละครับผม
ประมาณสามสิบกว่าตัวเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
ประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ
ครับงัวแยกลูกงัวหยังมีเบิดแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอยจะขอเบอร์พี่เราให้นะครับผมเอาฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องเขาหน่อยพี่วันนี้
อ่าครับผม ครับศูนย์เก้าเจ็ดครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับ
ครับสุพัฒน์ฟาร์มครับผม
พี่สุภัฒน์ฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
อยู่ย่างตลาดเนาะพี่
แมนครับผม
ย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานะครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับหรือว่าเกษตรเกษตรกรท่านใดนะครับอยากได้งัวนะครับงัวงามราคาก็แบบ
ครับผมกันเองครับ
ประหยัดจังหน่อยนะครับผม
มาต่อคุยกันได้เลย
เข้าไปคุยเข้าไปอะไรอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับมีรถรับส่งให้
รับรองว่ามาแล้วบ่ได้เมื่อมือเปล่าดอก
นะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆนะครับผม
โอเคครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเขามาชมเมียลูกหัวหล่นนะครับหลายปานใดพ่อเมียลูก
หกหมื่นครับ
หกหมื่นบ่พ่อ เอาหกหมื่นเพียงๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดมักแม่ลูกหัวโล้นนะครับแม่ก็เป็นหัวโล้นธรรมชาตินะครับลูกสาวก็หัวโล้นนะครับโอ้ใหญ่ดีครับพี่น้องครับสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับผม หกหมื่นบาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องยืนยกเดือนงามดีบ่ครับ หกหมื่นต้นทวนนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งลูกสาวเพิ่นจักหน่อยนะครับ ลูกสาวพ่อใดพ่อ มีใบบ่
บ่บ่บ่มีใบ
ลูกสาวบ่มีใบเกิดเนาะ ลูกก็หัวโล้นแม่ก็หัวโล้นนะครับแม่ผสมได้พ่อ
ผสมแล้วแต่บ่ยังผ่าน
ผสมได้จักมื้อแล้วพ่อ
ได้มันสิบกว่ามื้อ
ได้ประมาณสิบกว่ามื้อนะครับผม เอา ใส่หลอดหรือคมพ่อ
ครบตัว
คมโตมาเนาะ เอาใส่คมโตมานะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แม่บ่โบดลูกสาวโบดนะครับผมลูกแดงโบดนะครับแม่หัว หัวโล้นธรรมชาติลูกก็หัวโล้นธรรมชาติคือกันนะครับนี่แหละครับพี่น้องสายพันธุกรรมนะครับส่งต่อกันมานะครับผม งามดีครับพี่น้องครับเป็นงัวหัวโล้นงามๆเลย นิสัยเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม เอา นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดมักนะครับผมฟังไข่ในงัวหัวโล้นนะครับผมมาต่อรองพอเราได้นะครับโครงดีเลยครับพี่น้องครับโครงสร้างอิหยังดีนะครับผม นี่แหละครับบั้นท้ายเพิ่น เอา ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวบอยขอเบอร์ให้นะครับ พอเราน่าจะมาหลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ตำหนิมีบ่พ่อ ครับพ่อตำหนิมีบ่
บ่
บ่มีเนาะประกันให้เลยเนาะ
บ่มี ครับประกันเลย
ลูกสาวเพิ่นจักเดือนแล้วพ่อ
เมื่อกี้บ่
ห้าหกเดือนเนาะ
สี่ห้าห้าเดือนแล้วบ่
ห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือนขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ประมาณห้าเดือนนะครับผมลูกก็หัวโล้นธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นิสัยเชื่องเชื่อง เอาคมต่อไปคมเด้อพ่อ คมนี่บ่
ก็มีคมนี่
หลายปานใดพ่อคมนี่
คมนี่ก็ลองราคาเดียวกันล่ะครับ
หกหมื่นด้วยกัน
แม่น
หกหมื่นบาทนะครับ
นะ คมนี่
แม่ท้องจักเดือนก็พ่อคมนี่
อันนี้ทองได้ห้าเดือนกว่าแน่เลย
แม่ท้องได้ห้าเดือนนะครับผมลูกกับหัวโล้นด้วยกันนะครับพี่น้องครับแม่ท้องได้ห้าเดือนนะครับซื้อสองได้สามตัวนี้พ่อ
ครับ
เอาซื้อสองได้สามนะครับประกันท้องท้องคมตัวหรือท้องหลอดพ่อ
อันนี้ทองหลอด
ท้องตัวใดพ่อ เอาเดี๋ยวพ่อเราเอาเอกสารมาจักหน่อยนะครับ ที่เพิ่นเอกว่านี่ อ๋อ
มันหนาไปแต่หอมแก้ม
เจ้าเดอะล็อกนะครับพี่น้องครับเจ้าเดอะล็อกนะครับท้องเจ้าเดอะล็อกนะครับผม วันที่ผสมนะครับพี่น้องสี่กรกฎาคมหกห้านะครับกำหนดคลอดสิบสี่เมษายนหกหกนะครับเอาใกล้แล้วตัวนี้
ใกล้แล้ว
ใกล้คลอดแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วเอ้ยบ่แม่น
หกเดือน
หกเดือนห้าหกเดือนเนาะพ่อเนาะ
ห้าเดือนห้าหกเดือน
หกเดือนนี่แหละครับพี่น้องครับเอา สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงซื้อสองได้สามอันนี้ประกันท้องเนาะพ่อ
ครับอันนี้ประกัน
อันนี้ประกันท้องเลยนะครับลูกสาวก็ยืนอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ หกหมื่นบาทนะครับสำหรับผู้ใดสนใจ งามดีนะครับพี่น้องครับ ส่วนสูงแม่ก็จะประมาณร้อยสี่สิบชนนะครับ บวกลบนะครับผมบวกลบบ่หลายดอก นี่แหละลูกสาวเป็นงัว เหลืองๆนะครับทางนี้ย้อนแสงนะครับขออภัยนะครับพี่น้องครับ ย้อนแสงนะครับ อยากถ่ายพี่น้องเห็นซุมุมซุเกียนะครับผมเป็นจังสิต่อรายละเอียดกันง่าย นะครับผม หกหมื่นบาทนะครับซื้อสองได้สามราคาประกันท้องนะครับผม เอาคมนี้แม่นบ่พ่อ
บ้าน
คมนี้แม่นบ่
คมมันก็แม่น
เท่าไหร่พ่อคมนี้
คม ห้องห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้ งามดีเลยครับพี่น้องเป็นงัว ลูกขาวโบดนะครับแม่ก็ เป็นงัวขาวเอิ้นเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแดงโบดนะครับ เพิ่นอาจจะผสมโตมานะครับแม่ตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้นะครับผม สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม ลูกสาวก็ถือว่าโตดีนะครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาสำหรับผู้ใดนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับหรือว่าอยากยกนะครับผม ยกไล่ไปเลยนะครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเจ็ดตัวก็ในท้องตัวนี้นะครับผม ซื้องัวเจ็ดตัวราคาบ่ฮอดสองแสนครับพี่น้องครับ เอา ซื้อวัวเจ็ดตัวราคาไม่ถึงสองแสนนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ งัวเจ็ดตัวราคาบ่ฮอดสองแสนนี่ครับพี่น้องหนึ่งสองสาม เจ็ดตัวก็ในท้องนะครับผม หกหมื่นหกหมื่นแสนสอง แสนเจ็ดห้าแสนเจ็ดห้าพันเอา โทรมาต่อรองเอานะครับพี่น้อง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาเจ็ดตัวนะครับลูกตัวเมียทั้งหมดนะครับผมเอาคมหนึ่งหัวโลนพร้อมนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องให้จักหน่อยจักหน่อยได้ไหม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าหก
สามเก้าหก
หกแปดหกสาม
หกแปดหกสามนะครับ แม่
แม่จันททิพย์จ้า
แม่จันททิพย์นะครับอยู่กับนวลเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่กับนวลขอนแก่น
ต่อได้คุยได้จ้า
นะครับผม ต่อได้คุยได้เนาะแม่เนาะ เอาว่าเทียพี่น้องเฮาอยากได้เบิดก็โทรมายกเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
โทรมายกเอาแม่เราก็สิลดได้หลายดอกพี่น้องบ่เฮ็ดต่อให้เด้อ ห้าพัน ขั้นต่ำ <laughs> เอาโทรมาต่อรองเอานะครับพี่น้องครับเท่าสามเท่าเบิดดิ เอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทพร้อมส่งเลยนะครับแม่นบ่แม่
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับแม่มันมาได้ครับผม
จ้า
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมบอยขอจากลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าคลิปใหม่จังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง หลังจาก ถือก แบนมาโดนนะครับพี่น้องมาถ่ายพี่น้องชั่วมือเก่านะครับผม เอาขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์จักหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ